สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ วันนี้ผมพาเข้าทุเรียนแปลงเล็กนะครับ ผมจะพามาดูการเปลี่ยนแปลงนะครับที่ผมได้ทำการพรวนดินแล้วก็ ใส่ปุ๋ย เป็นอินทรีย์นะครับเป็นขี้ไก่แกลบนะครับหลายท่านซึ่งกลัวมากเลยเดี๋ยวพามาดูให้เห็นกัน จะๆเลยนะครับพามาดูหน้างานเลย นี่ นะครับที่เป็นแกลบเนี่ยก็คือเป็นขี้ขี้ไก่แกลบนะครับ ที่ผมใส่ให้เขา แล้วดูยอดนะครับ เห็นไหม เคมีเนี่ยน้อยมากนะครับทุเรียนเล็กเนี่ยแทบจะไม่ต้องใช้เคมีเลยที่ผมทำอยู่นะครับก็จะเสริมบ้างเล็กน้อยนะครับในช่วงที่เขา ได้ยอดอ่อนออกมาใหม่ๆนะครับ นี่ครับ ใบเดิมก็ไม่มีเชื้อรานะครับก็ยังเขียวดีอยู่ก็จะมีในเรื่องของใบที่เริ่มหมดอายุแล้วนะครับก็จะสลัดทิ้งไปนะครับ ในยอดใหม่ดูก็รู้ว่าไปได้สวยนะครับเพราะว่ายอดมันอวบมันใหญ่นะครับ นี่ นะครับ นี่ถ้าเกิดไม่มีต้นด้านข้างนะครับ กระโดงต้นนี้จะสวยมากนะครับนี่ มันมีต้นหนึ่งมาบังไว้ยอดก็เลยบิดบิดเบี้ยวๆนะครับ ซึ่งไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะตัดเอามันไปต่อขากันนะครับสองต้นนี้ นะครับยอด นี่ ใบก็สวยนะครับ เป็นทุเรียนไซส์มินินะครับแปลงนี้ <coughs> เดี๋ยวผมพาไปดูอีกต้นหนึ่ง มันเป็นดอกนะครับ มันน่าจะ ผิดปกตินะครับ ต้นนี้แหละ มันมีดอกนะครับซึ่งผมเอาทิ้งไปแล้ว <laughs> ต้นเล็กๆแค่นี้ครับมีดอกนี่ไงเห็นรอยเลย นี่ครับ แต่ดอกมันร่วงไปแล้วไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรนะครับ อาจจะเรื่องของพันธุกรรมนะครับ ยอดใหญ่มากเลย นี่ครับดอก แต่มันหลุดร่วงไปแล้ว นี่คือขี้ขี้ไก่แกลบนะครับแล้วก็พรวนดิน ไปเดี๋ยวไปดูเดินดูอีกนะครับ ผมพยายามจะอัปเดตบ่อยๆนะครับไอ้ทุเรียนแปลงเล็กเนี่ยเพราะว่าหลายท่านก็ตามอยู่ <coughs> เท่าที่ผมดูแลสวนมานะครับทำสวนมาเนี่ย ปุ๋ยคอกเนี่ย ถ้าเกิดเราจัดการดีๆนะครับผมมองไม่เห็นปัญหาเลย นะครับผมมองไม่เห็นปัญหาจริงๆนะครับ หลายท่านก็กลัวเนาะใส่แล้วเป็นเชื้อรา นะครับนี่ ผมใส่ให้ดูแล้วให้ดูสภาพต้นด้วยนะครับ ดูยอดนะครับ เดินดีทุกยอดนะครับ ดูก็รู้ว่ายอดเนี่ยมันจะไปได้ดีแน่เลยเพราะว่าเนี่ยครับดูลักษณะของยอด เห็นไหม ยอดแดงใหญ่มากเลยนี่ขนาดใบยังไม่กลางนะครับ ซึ่งผมก็ทำวิดีโอไปหลายวิดีโอมากแล้วเรื่องของ การใส่ปุ๋ยอินทรีย์เนาะใส่ปุ๋ยขี้ขี้ไก่แกลบนี่แหละ ต้นนี้ก็ไปไวกับเพื่อนหน่อยเพราะว่ามีสองขานะครับ นี่เอาทุเรียนป่าเข้ามาเสริมขาแล้วนะครับ ซึ่งท่อน้ำท่ออะไรน่าจะติดกันแล้วนะครับติดกันแล้ว ต้นทุเรียนป่าไม่ตายนะครับแล้วก็ไม่แทงยอดใหม่ด้วยแสดงว่าอาหารเนี่ยที่ได้มาเขาจะส่งขึ้นมาต้นนี้แหละ ถ้าเกิดไม่ส่งมาเนี่ยหรือส่งมาน้อยเนี่ยมันจะ ออกแขนงหรือออก ยอดตามลำต้นนี้ไปเรียบร้อยนะครับแต่นี่ไม่มีนะครับคือต้นสะอาดๆเลย แสดงว่าอาหารที่ดูดขึ้นมาเกือบทั้งหมด นะครับส่งขึ้นมาที่ต้นแม่แล้ว ก็ดูสภาพต้นนะครับ ทุเรียนแปลงนี้อายุได้ประมาณ น่าจะสี่เดือนได้แล้ว สี่เดือนนะครับ นี่ครับ สมานกันเรียบร้อยนะครับเป็นต้นเดียวกันแล้ว ผมอยากให้ดูอ่า อยากให้ลองเปิดใจในเรื่องของ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับหลายท่านที่ที่ที่กลัวเนาะไม่ว่าจะเป็นทุเรียนแปลงใหญ่ของผมเนี่ยผมก็ใส่ยิ่งใส่ในปริมาณที่เยอะด้วยนะครับ ใส่ในปริมาณที่เยอะด้วย นะครับ ยอดคือมาทุกยอดนะครับมาทุกยอดเลย ไอ้ใบจุดๆเหลืองๆอย่างเงี้ยไม่ต้องสนใจมันนะครับ ไม่ต้องสนใจมันชิวๆไปเลย ไม่ต้องให้ค่านะครับพวกนี้ ไม่ได้สร้างความเสียหายอะไรมากมายนะครับ นี่ เห็นไหมครับยอดอวบมาก ในเรื่องของการพรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยขี้ไก่เนี่ยมันจะได้ในเรื่องของยอดนะครับยอดมันจะออกดี อ่าจากที่ผมทำมานะ ที่ผมทำมาต้นไหนที่มันมีปัญหายอดไม่ค่อยเดินไม่ค่อยแทงนะครับลองเอาไปดูนะครับลองเอาไปทำดูไม่ต้องทำทั้งสวนก็ได้นะครับเอาสักแถวหนึ่งให้มันรู้กันไป นะครับผมอยากให้ลองจริงๆนะ การพรวนดินแล้วก็ การใส่ปุ๋ยขี้ขี้ไก่แกลบพวกนี้นะครับหรือเป็นปุ๋ยคอกเป็นขี้วัวนะครับ เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับในทุเรียนเล็กแบบนี้ คือผมอยากจะมาแชร์เฉยๆนะครับคือผมทำคลิปเนี่ยผมไม่ได้อะไรหรอกนะครับผมไม่ได้อะไรอยากจะอยากจะมาแชร์เฉยๆนะครับ เห็นไหมนะครับดูยอดมันออกมานะครับอวบมากเลย ทำวิดีโอออกไปแล้วถ้าเกิดท่านอื่นทำตามเนี่ยมันตายผมก็โดนด่านะครับ มันดีก็ ไม่มีอะไรครับก็ชิวๆไป ก็ไม่เป็นไรนะครับผมไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับแต่ว่าก็ต้องมีวิธีการนะครับไม่ใช่ว่าจะใส่ตามใจฉันนะครับเราต้องดูว่าใส่ แล้ว ทำอะไรบ้างนะครับไม่ใช่ว่าใส่อย่างเดียวโดยไม่มีการใช้ trichoderma โดยไม่มีการหมักก่อนอย่างเงี้ยเอามาใส่เลยมันก็เกิดผลเสียแน่นอนนะครับ ผมเชื่อได้เลยว่าหลายท่านที่ใส่แล้วมีปัญหาก็คือเอาขี้ไก่สดมาใส่ ครับใส่เสร็จแล้วไม่ดูแลเรื่องของเชื้อราไม่มีการใช้ trichoderma นะครับ ไม่มีการทำโคนให้สะอาดสังเกตดูโคนผมนะครับก่อนจะใส่สะอาดมากไม่มีหญ้านะครับ นี่ไม่มีหญ้าเลยนะครับ เนี่ย ดูดินนะครับคือดำเลยนะครับบริเวณในในโคนนะครับ และดูด้านนอกนะครับที่ไม่ได้ปรุงดินไม่ได้อะไรนะครับดินก็จะขาวๆแบบเนี้ย เหมือนไม่มีธาตุอาหารนะครับแต่เข้ามาข้างในเนี่ยความรู้สึกของเราจะรู้เลยว่าดินอย่างเงี้ยเออดินดี ดินแบบเนี้ยดินดีปลูกพืชงามนะครับ นี่เห็นยอดนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นหนึ่งที่ผมปลูกเสริมนะครับ ซึ่งมัน ไอ้ต้นนี้มันมาตั้งแต่ต้นพันธุ์และต้นพันธุ์มันไม่ดีนะครับ นี่ครับ <coughs> ปลูกเสริมไปแล้ว สภาพก็โอเคนะครับไม่เหี่ยวไม่เฉานะครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็ยอดก็กำลังออกนะครับเห็นไหม ยอดเต็มเลยกำลังออกนะครับ อ๋อส่วนท่านไหนที่ปลูกพืชพี่เลี้ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้วยหรือ มะละกอที่อยู่ด้านข้างเนี่ยพึงระวังนะครับพึงระวังให้ดีเพราะว่า มันมีของเรื่องเรื่องของเพลี้ยแล้วก็แมลงนะครับที่อาศัยอยู่กับ พืชพี่เลี้ยงเราเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับเวลาเราฉีดยาแล้วก็ อัดไปด้วยนะครับ ฉีดใส่ต้นมะละกอไปด้วย ฉีดใส่ต้นกล้วยไปด้วยนะครับท่านไหนที่ปลูกเนาะ ก็พยายาม เพราะว่ามันมันใกล้กันนะครับมันใกล้กันเวลาแมลงอะไรมันก็กระโดดมาหากันได้นะครับ ก็เลยอยากจะให้เวลาเวลาฉีดทีนึงก็เอาให้มันสบายใจเราไปเลย นะครับเอาให้มันสบายใจไปเลย โอเคครับสำหรับวันนี้ ผมเข้ามาอัปเดตสวนเล็กเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับเดี๋ยวจะพาเดินดูอีกสักต้นสองต้นขออนุญาตปิดวิดีโอนะครับ นี่ครับยอด เดินดีทุกต้นนะครับ นอกจากต้นไหนที่มันป่วยป่วยด้วยตัวของมันเองนะครับไอ้พวกนั้นเอาไม่กลับแล้วยังไงก็ต้อง ปลูกเสริมใหม่นะครับ นะครับ นี่ ผมถือว่ายอดมันออกมาได้สวยงาม พวกนี้ใบหมดอายุนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ผม ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ